สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ย ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย พามาในสวน วันนี้ติ๊กจะขายหน่อไม้ วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ติ๊กจะเอาหน่อไม้นี่ ติ๊กไม่ได้ขายเป็นหน่อนะ ติ๊กจะฝานฝานแล้วใส่ถุง แล้วก็เอาผักหวานหยอดใส่ข้างหน้าซะ ติ๊กจะไปขายหน่อไม้ พี่น้องเอ้ย ถมโคลนแล้วหน่อขาวอวบอ้วนมาก ขาวอวบๆอ้วนๆ เหมือนเจ้าของมันเลย หน่อ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ป้าไม่ถมเหรอป้า ฮะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย งามคักขนาด เบิ่งเด้อ หน่อไม้ ถมโคลนขาวๆ อวบๆ อ้วนๆ เลย งามคักงามแน่ เสียงรถเกี่ยวข้าว มาเกี่ยวข้าวของป้าต้อยหลังบ้านนี่ไงเลย เขาเกี่ยวข้าวกัน อึกกระทึกครึกโครม มีไผ่เลี้ยงน้อง ไผ่เลี้ยงน้องมีอยู่สองหน่อ โอ้ย อันนี้แหนง แหนง อย่าเฝ้าตัดเด้อ งามขนาด งามขนาด โอ้ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศในสวนมาฝากนะคะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติ๊กด้วยนะคะ บรรยากาศในสวนหน่อไม้สวยๆ มาฝากนะคะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ